เที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภา
ใครจะไปยกมือขึ้น
ฟ้ากอดกับน้ำมีอะไรที่จะงามยิ่งกว่า ตะวันดวงโตจูบทะเลอำลาต้องไปดูต้องไปดูแล้วสิเรา สายลมบอกรักกับต้นไม้เคยได้ยินและเคยได้ยินบ้างหรือเปล่า ลำธารใสๆออซอกกับภูเขามีอะไรจะซึ้งใจไปกว่านี้จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า คลื่นกระแสกับสายขาวๆเดือนและดาวก็พร่างพราวเป็นประกาย ไปนั่งกินลมและชมทะเลกันไปมีอะไรจะสุขหัวใจไปกว่านี้จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภาค่ะ วันนี้เจอกับน้องนินิสลาคุ้มพงศ์นะคะ และพี่หนุ่มสุทน สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
ครับสวัสดีครับน้องนิสลาวันนี้เราจะพบกันเช่นเดิมนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา
ค่ะ
สิบนาฬิกาโดยประมาณ
ทั้งระบบ เอฟ เอ็ม แล้วก็ระบบเอ
อืม
เอ็ม นะคะคุณผู้ฟังทั้งสองคลื่นทั้งสองระบบเนี่ยนะคะก็สามารถรับฟังเราได้เชกเช่นเหมือนเดิมทุกสัปดาห์ค่ะ
ครับ ครับ ฮะ อ่าวันนี้จะมาแปลกสักนิดหนึ่งน้องนิสลาฮะ
แปลกตรงไหน
เพราะวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่อง
เรื่อง
นักร้องสองยุคด้วยกัน
เอาเราไม่ได้คุยเรื่องราวของการท่องเที่ยวแล้วเหรอ
เอ้า ท่องเที่ยวด้วยแต่เกี่ยวกับนักร้องด้วยขอให้ท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการของเราเนี่ยติดตามให้ได้เลยวันนี้
เอาเหรอ เอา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  มันจะพัน
รุ่นที่สองรุ่นที่หนึ่ง
มันจะ มันจะผนวกกันได้อย่างไร
ผนวกกันนะอ้าวเดี๋ยวต้องฟังเลยนะครับและวันนี้ท่านต้องฟังให้ดีเลยอาจจะมีรางวัลมอบให้กับท่านเป็นหนังสือเป็นหนังสืออะไรนั้นสักครู่หนึ่งในช่วงท้ายๆเนี่ย
อ่า อ่า ค่ะ
จะบอกให้
อืม
น้องนิสลาฮะ
ว่า
หลายท่านเนี่ยรู้จักเป็นอย่างดีอำเภอสามพราน
จังหวัดนครปฐม
เคยไปเหรอ
เคยไป
จริงอ่ะ
จริง
ตรงนั้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยน้องนิสลาเชื่อไหมว่าที่อำเภอสามพรานสมัยที่ยังไม่ได้เป็นที่ว่าการอำเภอเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นชุมชนเรียกว่าชุมชนบางช้าง
อืม
ทำไมถึงเรียกว่าชุมชนบางช้างอ่ะ
นั่นสิคะ
เชื่อไหมน้องนิสลาเขาบอก
ว่า
สมัยนั้นนะครับบริเวณนี้เนี่ยเป็นป่าหนาทึบเลย
ค่ะ
แล้วมีสัตว์ป่าเนี่ยอาศัยกันอยู่เยอะมาก
อือฮึ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช้างป่าเป็นโขลงน้องนิสลาฮะ
ค่ะ
แล้วมีอยู่ปีหนึ่งเนี่ยนะครับขออภัยมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาบอกช้างป่าโขลงนี้เนี่ย
อืม
มันเกิดตกมันฮะ
อ๋อ
พอตกมันเป็นไงฮะอาละวาดไหม
เป็นยังไง อารวาสสิ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำท่าจีนเนี่ยนะครับหรือเอ่อจะเรียกกันว่าแม่น้ำนครชัยศรีก็ได้เนี่ยนะครับ
อือฮึ
มันก็ออกมาอาละวาดผู้คน
ค่ะ
เป็นไงฮะสู้ไหวไหมช้าง
ก็สู้
สู้ไม่ไหว
ไม่ไหว
บังเอิญบังเอิญเขาบอกมีพรานป่า สามคน
อือฮึ
เดินทางมาจากที่อื่น
ค่ะ
ทราบข่าวเรื่องราวต่างๆของช้างที่มันตกมันนี่แหละ
ค่ะ
เออพรานป่าต้องมาปราบช้าง
อือฮึ
ไม่งั้นเนี่ยครับชาวบ้านที่อยู่ระแวกนี้อยู่ไม่ได้แน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าช้างมันดุพอเวลามันตกมันปุ๊บเนี่ยมันเจอใครก็แล้วแต่ขวางหน้าขวางตาไปหมดเลย
อืม ค่ะ
ก็เลยมา สามารถปราบช้างนี้ได้ในโขลงนี้ได้
อ๋อ
ชาวบ้านก็เลยยกย่อง
ค่ะ
เอ่อพรานป่าสามคนนี่แหละ
อือฮึ
พอต่อมาเนี่ยครับก็จากตำบลบางช้างเนี่ยก็เลยบางคนก็เรียกกันว่าเอ่ออาจจะเรียกกันว่าบ้านสาม เอ่อพราน
อืม ค่ะ
อ่าพอมาตั้งเป็นที่ที่แรกตั้งเป็นตลาดก่อนนะเขาเรียกตลาดใหม่ พอมาเปลี่ยนเป็นอำเภอปุ๊บเนี่ยก็เลยเรียกให้เหมือนว่าให้เกียรติบรรดาพราน
อืมค่ะ
สามคน ก็เลยมาเรียกกันว่าอำเภอสามพราน
อ๋อ
จริงๆเนี่ยเขาเรียกอำเภอสามพรานป่า
อืม
คือพรานพรานป่านั่นเองแต่ว่าแหมมันยาวไปอ่ะ
ค่ะ
ก็ตัดสั้นๆซะเลย
อือฮึ
เป็นอำเภอสามพรานที่ว่าปัจจุบันอำเภอนี้เป็นตลาดเก่าแก่คุณสามารถที่จะเดินทางไปท่องไปเที่ยวไปหาวิถีชีวิตหรือจะไปนั่งติดกับแม่น้ำท่าจีนก็ได้เขาจะมีเป็นลักษณะของสวนสาธารณะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จุดหนึ่งนะจุดที่สองจำได้ไหมบอกว่า
ว่า
บริเวณนี้เคยมีช้าง
อือฮึ
จึงเรียกว่าตำบลบางช้าง ทีนี้ตำบลบางช้างนิสลาเขามีบางช้างเหนือกับบางช้างใต้
ค่ะ
พอคุณเลยตลาดไปนิดนึงนะครับคุณจะมาที่บางช้างเหนือก่อน
อ๋อ ค่ะ
ไปที่วัดบางช้างเหนือเนี่ยไปนมัสการหลวงปู่จ้อย
อืม
หลวงปู่จ้อยเนี่ยท่านก็เกิดที่นี่เหมือนกันเขาบอกในสมัยรัชกาลรัชกาลที่สามแสดงว่า
ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยบริเวณนี้เริ่มที่จะมีบ้านของผู้คนเข้าไปอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ ค่ะ
หลวงปู่จ้อยเนี่ยท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน
อือฮึ
แล้วท่านรักษาญาติโยมในสมัยนั้นเนี่ยด้วยสมุนไพร
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของการแพทย์ตอนนั้นมันยังไม่เจริญใช่ไหมนิสลาต้องพึ่งพาอาศัยวัด
อ๋อใช่ๆ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาหลวงพี่หลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่อะไรทั้งหลายเนี่ย
อือฮึ
แต่ว่าหลวงปู่จ้อยเนี่ยนอกจากท่านจะเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านรักษาโรคแล้วก็มีการสะเดาะเคราะห์ด้วยการอาบน้ำมนต์ของท่าน
อ๋อ
ตามบันทึกเนี่ยก็บอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยถ้าเผื่อใครได้อาบน้ำมนต์ของท่านเนี่ยถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองที่สุดเลย
ค่ะ อือฮึ
อันนี้เป็นความเชื่อในสมัยโบราณหนึ่งวัด
หนึ่งวัดแล้วใช่
จดไว้นะฮะ วัดบางช้างเหนือ
อือฮึ
ออกจากวัดบางช้างเหนือปุ๊บเนี่ยคุณก็จะไปเชื่อมถนนหนึ่งเส้นทางที่จะไปออกเอ่อคลองเจ๊กดา
ค่ะ คอย อืม
คลองอะไรทราบไหม
คน คนจีนเป็นว่าคนจีนบ่น
เออ คลองเจ๊กดาก็คือปัจจุบัน
อา
คลองจินดา
อ๋อเหรอ
อ๋อจ้า
จริงๆแล้วก็นึกว่าเจ๊กด่าก็คือเป็นคนเชื้อสายจีน
เออคืออย่างนี้ไง
มาบ่นมาอะไรอย่างนี้
เออเออเออคือลักษณะเนี่ยเขาบอกคนจีนในเอ่อในสมัยโบราณโบราณส่วนใหญ่เวลาเขาจะคุยกันเนี่ยก็จะมีเสียงแบบแบบด่าว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเขาจึงเรียกว่าคลองเจ๊กด่า
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เพี้ยนมาเป็นคลองจินดาอ่าก่อนจะถึงคลองจินดานิสลาก็จะมีวัดอยู่วัดหนึ่งเหมือนกัน
จินดา วัดอะไร
ชื่อว่าวัดบางช้างใต้เมื่อกี้ช้างเหนือใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่
ช้างใต้อันนี้ก็แน่นอนว่าพระพุทธชินราชซึ่งเขาสร้างไว้ประดิษฐานในพระอุโบสถเนี่ยก็มีผู้คนไปสักการะบูชาเหมือนกันที่นี่
อืมค่ะ
สองวัดเลยไหมไปวัดที่สามเมื่อเมื่อข้าม
อ่าวัดอะไร
สะพานที่คลองจินดาปุ๊บเนี่ยฮะ ก็จะไปถึงวัดหนองนกไข่
อืม
เป็นวัดที่สาม
ค่ะ
วัดหนองนกไข่เนี่ยพี่หนุ่มอยากให้ไป
ทำไมคะ
เพราะว่าตัวพี่หนุ่มเองเนี่ยเดินทางไปที่นี่บ่อยครั้งมากเลย
อืม
เนื่องจากว่าความเป็นมาของวัดนี้เนี่ยสมัยหลวงพ่อคับ หลวงพ่อคับนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คอรอนะครับท่านชื่อหลวงพ่อคับเฉยๆนะครับ
หลวงพ่อครับ ค่ะ
สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานเหมือนกัน
อืม
ท่านนิมิตเห็น
เห็นอะไร
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาบอกว่าถ้าอยากจะให้วัดนี้เจริญเนี่ยต้องสร้างศาลเอาไว้ที่บริเวณวัดนี้
อ้าว อืม อืม ค่ะ
ท่านถึงสร้างศาลขึ้นมา
ค่ะ
บริเวณวัดหนองนกไข่แห่งนี้นะครับ
อืม
และพี่หนุ่มก็ไปสักการะบูชาหลายคนหลายครั้งนุสลา
ค่ะ
แล้วก็มีผู้คนไปสักการะบูชาที่วัดหนองนกไข่นี่กันเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อ๋อค่ะ
น่าสนใจมากเข้าไปในวัดนี้โอ้โหสะอาดด้วยนุสลา
อ๋อมันแน่นอนมันแน่นอนค่ะ
น่าไปจริงๆเลยเรื่องราวต่างๆตรงนี้นะครับ
ค่ะ อือฮึ
บอกเลยว่าหลายๆท่านเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยอยากจะไปวงเวียนใหญ่
อืม
ที่จอดรถเป็นไงฮะ
โอ
น้องนิสลา
้
หายาก
ใช่แบบคือด้วยความเป็นกรุงเทพไง
อืม ใช่แล้วจะเดิน
มันก็รถจะติดก็
เดินข้ามมาอีก
โอ้
ลำบากอืม
ใช่เขาเรียกว่าเห็นแค่รถติดก็ไม่ไม่ไม่อยากจะไปและอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ งั้นแนะนำเลยมาที่วัดหนองนกไข่เข้าไปภายในบริเวณของวัดมีที่จอดรถเยอะแยะเลย
ว่า อืม ค่ะ
แล้วศาลก็สะอาดมาก เอ่อพระบรมรูปของท่านเนี่ยนะครับก็เป็นสถานอยู่ในศาลซึ่งเขาสร้างไว้ได้สวยงามมาก
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ไปนะครับ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่คุณจะเข้าวัดวัดหนองนกไข่เนี่ยนะครับก่อนจะเข้าเนี่ยคุณต้องผ่านแยก
แยกอะไร
ทางด้านขวามือ
ค่ะ
มีอยู่หนึ่งแยก
อืม
อันนี้จำไว้เลยว่าคุณเลี้ยวจากแยกนี้ไปเลย
ค่ะ
ไปอีกวัดหนึ่งเป็นวัดที่สี่
อ่า
อ่าวัดที่สี่
วัดอะไร
ชื่อวัดอะไรใช่ไหม
วัด
เอ้าวัดคลองตัน
อืม
ราชบำรุง
ค่ะ
เดี๋ยวหลายท่านเอ๊ะคลองตันมันอยู่กรุงเทพมหานครไม่ใช่เหรอพี่หนุ่มฮะ
ก็นั่นน่ะสิ
วัดนี้ชื่อวัดคลองตันราชบำรุง
อืม
อยู่ในเขตอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
อืม
เมื่อสักครู่นี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
นครปฐม
เขตคลองจินดา
ใช่
ก็อยู่ที่อำเภอสามพรานแต่ตอนนี้พอเราเลี้ยวมาปั๊บนะครับ
นครปฐม
มาถึงวัดคลองตัน
ค่ะ
ราชบำรุง
อืม
วัดนี้นะครับถ้าเผื่อใครที่ฟังรายการของเราแล้วจำได้ว่าเราเคยคุยถึงหลวงปู่แก้วที่ท่าฉลอม
ค่ะ
ท่าฉลอมอยู่ที่ไหนน้องนิสลา
สมุทรสาคร
สมุทรสาครแต่อยู่ที่มหาชัย
อ่า
ก็คือข้ามไปฝั่งท่าฉลอม
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีหลวงปู่แก้วแต่เดิมทีหลวงปู่แก้วเนี่ยท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดคลองตัน
อืม
ราชบำรุงแห่งนี้
ค่ะ
แล้วก็ท่านบูรณะวัดนี้จนเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเขาบอกสิ่งต่างๆตรงนี้คุณต้องเข้าไปในพระอุโบสถแล้วนมัสการพระประธานภายในพระอุโบสถต้องมาหลวงปู่แก้วเนี่ยท่านก็ถูกย้าย
ค่ะ
ให้ไปเป็นเจ้าวาดที่วัดช่องลม
อืม
อยู่ที่ อย่างที่บอกนะครับว่าก็คือเทศบาลแห่งแรกของสยามประเทศ
ค่ะ
ก็คือที่ท่าฉลอม
อ๋อค่ะอยู่ตรงนั้นนั่นเองอ่ะ
วัดที่เท่าไหร่
วัดที่สี่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาไปกันต่อนะคะ
วัดที่สี่อ้าว ได้จ้า ครับ